คือเราจะมีเนี่ยผมจะใช้ตรงนี้น้ำทั้งหมด200ไร่เนี่ยผมจะมีน้ำถึงหมดทุกที่สปริงเกอร์ทั้งอะไรทั้ง 200ไร่เนี่ย
ครับ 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 ครับ
แต่ไม่ได้ทำครั้งเดียวนะได้เงินมา10 บาทก็ต่อท่อราคา10 บาทเท่าไหร่เราต่อ
ครับ
คือไม่อยากหิ้วอยากลดอ่ะ
ครับ
แล้วทีนี้ วิธีการเอาน้ำไปใช้ผมก็คือผมจะใช้วิธีเอาปั๊มน้ำดันไป
ครับ
พอเราเอาปั๊มน้ำดันเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันจะแรงมาก
ครับ
นะ บางทีต่อสปริงเกอร์ได้20 หัวนะ2 นิ้วเนี่ย
อืมครับ
แต่พอปลายสายนู้นไปอีกสักกิโลหนึ่งเนี่ย3 หัวก็ยังไม่ได้
ครับ
ได้ก็แบบกระปิดกระปอด ที่ทำไมมันแรงดัน เราก็ถูกฝังในหัวว่า เพราะการน้ำเข้าไปในท่อมันมีแรงหนืดของมัน
ครับ
ดึงเอาไว้ทำให้มันหนืดนั่นคือสิ่งที่เราถูกหลอกมาตลอด
ครับ
จริงๆไม่หลอกมันก็จริงนะ แล้วทีนี้ แท้งน้ำอยู่ตรงเนี้ย ลูกชายทำก็คือเอาพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยสูบขึ้นไปแท้ง แล้วก็ปล่อยไปทำนาอยู่1 กิโลเมตร
ครับ
ปล่อยท่อ 2 นิ้วไป1
อืม
กิโลเมตรแล้วลงไปในน้ำแล้วโผล่ขึ้นมาลงไปน้ำโผล่ไป1 กิโลเมตร
อืม
ผมเปิดสปริงเกอร์ใต้แท้งใหญ่เนี่ยได้10 หัว
อืม
แล้วไปเปิดปลายสายก็ได้10 หัว
ครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
อืม
กับน้ำเรา
ครับ
แต่ก็คาใจมา6 ปีแล้วนะ
อืม
มีวันหนึ่งไอ้ท่อที่มาจากแท้งใหญ่เนี่ยเดี๋ยวจะพาดู มันหลุดใต้แท้งใหญ่เราโดยภาพมันจะบอกว่ามันจะแรงมากโดยหลักเราคิดเพราะว่าเราต่อกับปั๊มน้ำนี่มันระเบิดเลยอะ
ครับ
ที่ใกล้ๆแรงนะ ผลปรากฏว่ามันแรงไม่มากเอามือปิดๆมันก็อยู่
ครับ
สุดท้ายเราไปลองขี่รถไปลองปลายสายดูเอามือปิดก็เท่าเดิม
อืม
ขับรถไปขับรถมาเกือบ30 รอบลองเปิด2
อืม
หัวมาเปิด2 หัวลองเปิดแล้วมาเปิดใส่แก้วจับเวลาตัวนี้ไปเจอเท่ากันหมดเลย
ครับ
เอ๊ะแรงเอามันแวบเลยนะแรงโน้มถ่วงกับแรงดันเนี่ยมันคนละแรงกันในโลกนี้
อืม
ทางวิทยาศาสตร์มันคนละแรงกันแน่ๆแต่ไม่มีใครอธิบายให้เราฟังไง
ครับ
พี่นั่น
แรงโน้มถ่วงเอาไปไหนมันก็ไปในโลกนี้แต่แรงดันเนี่ยไม่มีทางหรอกเอาไปบุรีรัมย์ลองดูเลยปั๊มขนาดไหนก็ลองไปเนี่ยไม่มีปั๊มไหนเอาไปได้ในบุรีรัมย์อ่ะ
อืมอืม
จะเอาปั๊ม 5,000 แรงเนี่ยดันไปบุรีรัมย์ไม่ไป
อืม
ครับ
ท่อเหล็กก็ระเบิดก่อน
ครับ
แต่แรงโน้มถ่วงเอาไปได้เพราะม
อืมั
นไปได้เรื่อยๆขอให้มันต่ำกว่ามัน
ครับ
ตามกับมันก็ไป
อืม
เอ้าแสดงว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราเอาน้ำขึ้นแท้งหนึ่งแล้วปล่อยไปถ้ามันต่ำกว่าไปอเมริกามันก็ไปสิ
ธรรมชาติ ครับ
ครับ
แล้วทำไมเราต้องบ่นว่าฝนแรงด้วยล่ะ
ครับ เนี่ย
มันก็ไปได้ทุกพื้นที่
แรงโน้มถ่วง แรงโน้มถ่วงของโลก
แรงโน้มถ่วงของโลกและแรงโน้มถ่วงของโลกเราต้องจ่ายตังค์ไหม
โลกที่สูง เนี่ยความคิดนี่
จ่ายตังค์ไหม
ผมนึกไม่ต้องใหญ่ผมนึกถึงหล
ฟรีเลย
วงปู่ฤทธิ์ที่ท่านไปเอาไอ้ที่สูงหน่อย แล้วปล่อยน้ำลงมา ที่พระมหาดรกมลพูดบ่อยๆในเขตพื้นที่อำเภอกระสังเนี่ย ซึ่งอย่างท่านว่าเนี่ยจะไม่จุดตรงนั้นสูงแล้วปล่อยลงมาเงี้ยปล่อยลงมาปล่อยลงมา
ใช่ อันนี้แว็บแรกที่ผมเข้าใจ แล้วอันที่สองที่มาเห็นก็คือหลังจากเข้าใจแล้วนะว่าอ๋อแรงโน้มถ่วงมันเอาไปได้ขอให้มันต่ำกว่ากันเอาไปอเมริกามันก็ไป
ครับ ครับ
ครับ
ไม่มีทางว่าไปถึงไหนถึงไหนเหนื่อยแล้วนอนไม่มีทางขอให้มันต่ำกว่ามันไปแน่ๆแล้วทีนี้ถ้ามันไปในท่อมันก็ไม่ซึมไม่เหมือนรางน้ำ
ครับ
ไม่ซึมนะ แล้วท่อก็ไม่ต้องซ่อม
อืม
แล้วการรั่วการซึมไม่มีก็แสดงว่าน้ำทุกหยดไปถึงไหนก็ถึงตรงนั้นหมดขอให้ตรงนี้สูงกว่า เอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็เอาพลังงานโซลาร์เซลล์ทำเหมือนเราเนี่ยเอาขึ้นที่สูงแล้วก็ปล่อยไปที่อื่นต่ำ
ใช่ อืม
แล้วทีนี้เอาตรงนี้ไปไว้ตรงไหนก็ได้ไปไว้ในอ่างน้ำแล้วเราไปไว้ที่เนินทำไม
อืม อ่า
ทีนี้ก็มาคิดถึงว่าเอ๊ะ แล้วที่ผ่านมาเราไปขุดบ่อไม่มีน้ำ
อืม
แต่เสียตังค์นะ
ฮะ
ไม่มีน้ำมีเยอะไหมเยอะ
อืมเยอะเลย
ขุดบ่อแล้วน้ำไม่อยู่ซึม
เนี่ยครับเยอะเลยเยอะเลย
นั่นก็เยอะ แล้วขุดแล้วไม่มีน้ำไหลมาบ่อละ10 ล้านก็เยอะ
ครับ
แล้วอะไรเยอะๆที่เสียเยอะๆเนี่ยเสียทำไมอ่ะ
อืม
เพราะเราโง่ไงต้องเสียเยอะ แล้วเจาะบาดาลก็เหมือนกันไปเจาะไปไม่มีน้ำก็เสียเงินนะ มีน้ำไม่เอาน้ำขึ้นมาใช้ก็เสียเงินไปเจอน้ำเค็มก็เสียเงิน แล้วรวมทั้งหมดเนี่ยเราเสียไปแบบโดยที่ไม่มีความรู้เข้าไปใส่เลย แล้วทีนี้ ถ้าหากผมคิดอย่างเงี้ยถ้าหากเรารู้ว่าตรงเนี้ยน้ำมันมารวมกัน เป็นแหล่งน้ำรวมกันเนี่ย เรารู้แน่ๆว่ามันไหลมารวมตรงไหนใช่ไหมเราไปขุดตรงนั้นเลยลงไป500 เมตร เพื่อจะเอาน้ำเก็บไว้หรือว่าถึงเสาเข็มบ้านโอบามาได้ยิ่งดีอ่ะ แต่แสดงว่าน้ำทั้งหมดเอามารวมตรงนี้เลย หลังจากนั้นก็เอาขึ้นแท้งแล้วก็ปล่อยไปนู่นสุไหงโกลกเอาไปเชียงใหม่เชียงรายเอาไปใช้เชียงใหม่เชียงรายเลยผ่านท่ออย่างเดียวไม่ต้องผ่านอย่างอื่น เพราะมันสูงกว่านะเราก็จับระดับน้ำว่าสูงกว่าก็ไปได้หมด แล้วมันก็ไป แล้วตรงไหนบอกว่าไม่มีน้ำต่อท่อไปไม่ใช่ไปขุดสระน้ำมันไม่มีแต่ถ้าต่อท่อไปมีแน่ๆเพราะมีแหล่งน้ำไม่หาย
ใช่
พอทำเสร็จรถไปโคเอาไปโยนลงน้ำหมดได้เลยในประเทศไทยเนี่ยไม่ต้องขุดอีกแล้วชาตินี้และชาติหน้า
อืม
ปั๊มน้ำเล็กๆในหมู่บ้านเราไปทิ้งหมดเลยที่ขายไม่ปิดโรงงานเลยไม่ต้องผลิตแล้ว ใช้แรงโน้มถ่วงโดยไม่ต้องจ่ายตังค์ การเอาขึ้นอย่าเอาไฟฟ้าเอาขึ้นมันแพง เราพลังงานโซลาร์เซลล์เนี่ยติดแผงเลยรอบอ่างเนี้ยติดแผงแบบ รอบเลยนะเหมือนในโซลาร์ฟาร์มอ่ะติดรอบเลยแล้วเอาขึ้นถังนี่เป็นเรียงแถวเลยขึ้นท่อออกทุกทิศทุกทาง
ครับ อืม
ถ้าอย่างนี้เนี่ยแก้ปัญหาภัยแล้งกับน้ำท่วมมันเป็นแบบเดียวกันน้ำท่วมไม่ได้เพราะเราเอาให้ลึกเอาเก็บตรงนี้หมด พอหน้าแล้งเนี่ยเอากว่าจะหมดลงลึก50 เมตรเนี่ย100 เมตรเนี่ยรับรองแล้งนี้ผ่านแน่นอนตรงไหนก็ตาม
ใช่
ไม่ใช่ว่าตรงนั้นผ่านตรงนี้ไม่รอดนะรอดด้วยกันทั้งประเทศเลย
อืม
พอมันไปถึงทุกหย่อมหญ้า
มันไปถึงมันมีระบบไป
ยอมได้
แล้วท่อต่อไปเนี่ยยังไงมันก็ไม่แพงเท่ากับคลองส่งน้ำ
ถึง
เนอะ
ใช่ใช่
แล้วไม่ต้องซ่อมไม่ต้องขุดไม่ต้องพังไม่ต้องโกงไม่ต้องคอร์รัปชันแต่ถ้าทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บไม่ต้องมีนักการเมือง ไม่มีช่องทางโกงอีกแล้วในชาตินี้และชาติหน้าเพราะมันจะอยู่ถาวรนอกจากมันจะไปเผาท่อไปเหมาไปทำใหม่
ใช่
เลย แต่ถามว่าทำไมผมพอเห็นเรื่องนี้ปุ๊บผมก็คุยกับบ่อน้ำมันเมื่อวานเนี่ยเจอพวกบ่อน้ำมันก็คุยกันว่า
ครับ
ของเย็น ท่านจีเหยียนฉางเขาบอกว่าเขาก็ทำอย่างนี้นะเขาอยู่ยุโรปอเมริกาเนี่ยเขาใช้น้ำผ่านไอ้น้ำมันผ่านท่อทั้งนั้นเลยเขาไม่ได้เคยสูบแล้วเขาขึ้นแท้งแล้วไปปล่อยที่คนละทวีปลงทะเลไปเลยเขาก็ใช้วิธีนี้ตลอด
ครับ อืม อืม
เอ้าน้ำมันมึงไปได้แล้วน้ำกูไปไม่ได้นี่ไงมันก็ไปได้มันเหลวเหมือนกันนี่หว่าเราใช้แรงโน้มถ่วงโลกเท่านั้นมันเป็นงานแล้วมันก็ไม่คิดตังค์จากเรา
ใช่
จบเลยนี่ก็เลยคือคุยเมื่อเช้าให้ฟังผมก็เลยเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็คุยไปเมื่อวานก็ไปไลน์กับหาดร.สุเมธว่าจะคุยเข้าไปในวังผลปรากฏว่าดร.สุเมธไม่เข้าใจมันในไลน์มันกระชับน้อยเกินไปอาจารย์
ครับครับครับ <laughs>
ผมอยากเจออาจารย์สักรอบไปกรุงเทพอาจารย์มาหาผมหน่อยดิผมจะบอกเรื่องโลกใบนี้จะเปลี่ยนโลกใบนี้ช่วยเอาแรงดึงดูดโลกเนี่ยมาเปลี่ยนโลกอะ
ครับ ครับ
ผลปรากฏว่าไม่ได้วันนั้นก็คุยกับอาจารย์ยักษ์อยู่อาจารย์ยักษ์ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เรื่องนี้
อืม
แต่อาจารย์ไม่รู้ผมก็ยังไม่มั่นใจหรอกแต่ผมบอกไว้ก่อน
ครับครับครับ
เดี๋ยวถ้าไม่บอกเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเอ้ยความคิดตัวนี้เป็นของคนโน้นคนนี้ผมจะยึดไปก่อนดิ
อืม ครับ
อาจารย์เป็นพยานให้ผมนะ
<laughs> ผมเป็นพยาน
นี่อะไรได้หลายคน
<laughs> สุดยอดสุดยอด
ไปพูดตอนไหนผมว่าเป็นพยานให้ผมนะว่าผมพูดคนแรกของประเทศไทย
ครับผม ครับ ได้พูดคนแรกแน่นอนนะครับผมจะบันทึกไว้
แต่เป็นเรื่องที่คนรู้อยู่นะแต่มันลืมอ่ะมันเหมือนอะไรบางตามันเหมือนมีอะไรบางตาอยู่แต่ทุกคนรู้หมดพอพูดอย่างนี้คนถ้าคนฉลาดเนี่ยรู้หมด
ครับแต่มัน อ่าใช่ใช่ใช่มันไม่มี ใช่ใช่ ครับ
แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ซับเป็นเรื่องที่ตลกมากเลยเราทำไมคิดไม่ออกยังด่าตัวเองเลยแต่ละคนอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วตรงนั้นจะเสี่ยงอะไรมันแทบจะไม่มีอะไรก็เลยเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะต้องคุยดีๆแล้วก็หาหลายๆฝ่ายมารวมกันทั้งฝ่ายรัฐ
ครับ
และท่อส่งน้ำเนี่ยเราก็เอายางพารามาทำสิมันถูกใช่ไหม
เออที่มันถูกใช่ไหม
แล้วมาผสมกับอะไรก็ได้ที่ก็ไปคิดกันที่ฝ่ายวิทยาศาสตร์ก็ไปคิดกันนิดนึงก็ได้ท่อยางอ่ะ
เออ ครับ ครับ อืม
ให้มันทับแล้วไม่แตกยางพารายืดหยุ่นได้เลยโอ้ยมีอะไรเยอะแยะที่ของเล่นต่อเลย
ครับ ครับ
มหาลัยเนี่ยทำวิจัยต่อกับจากเรื่องที่ผมทำนะ
ครับ
แล้วทีนี้พออ่างนี้ปุ๊บไปถึงอ่างโน้นใช่ไหมอ่างนี้ไปถึงอ่างโน้นใส่ท่อใหญ่เพื่อจะลิงก์แทงกันถ้ามันเผื่อมันไม่พอนะ
ครับ ครับ
แล้วมันไปตุนหนองตุนอะไรก็ได้ก็ตุนด้วยของฟรีทั้งนั้นแรงโน้มถ่วงไปตุนอ่ะตุนตรงโน้นไปตุนตรงนี้
อืม อืมครับครับ ครับ
รับรองเคลียร์ทั้งหมดนี่อันที่หนึ่งนะ
ครับ
อันที่สองเขื่อนทุกเขื่อนมันอยู่บนภูเขาอยู่แล้วมีน้ำสูง
อืม
เราก็สูบขึ้นบนหลังภูเขาแล้วต่อท่อลงมาถึงไหนถึงกันเลยเราชอบภูเขาไม่ต้องทำแทงก็ได้ทำอะไรนะทำเป็นกันคุยใหญ่บนหลังภูเขาก็เอาโซลาร์เซลล์บีบขึ้นไปจากอ่างจากเขื่อนอ่ะ
อืม อืม จากเขื่อนขึ้นไป
แล้วก็ปล่อยท่อลงมาเป็นแถวลงมาไปถึงไหนนี่ยอดภูเขาอ่ะมีที่ไหนมันไปในประเทศไทยอ่ะ
ครับ
พอมาเจอเรื่องนี้เสร็จผมก็ไปทำแท้งแล้วตอนนี้ทำอยู่2แท้งสูงมากเลยทำ12 เมตรว่าก็จะไปทั้งตำบลเลยนะ
ทีนี้มันจะสามารถนำไปสู่เป็นนโยบายของประเทศได้ไหม
เป็นแผนของประเทศเป็นของชาติเลยผมจะคุยเนี่ยสภาพัฒน์ให้เป็นผู้ทรงวุฒิเนี่ยก็ตั้งแล้วแหละแต่ยังประกาศรอครม.ประกาศก็เดี๋ยวผมจะเอาเรื่องนี้เข้าไปสู่แผนสภาพัฒน์ให้ได้จะดันเอาแผน 12อ่ะ
อืม อื มครับ ครับ
เพราะว่าภัยแล้งก็อยู่ตรงนี้นะน้ำท่วมก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันแก้อยู่เดียวอ่ะแก้เดียวแก้หนึ่งเดียวต่อไปการแก้อะไรก็ตามถ้าแก้หนึ่งเดียวได้ประโยชน์อย่างหลากหลายเนี่ยเป็นเป้าหมายของโลกนี้
ครับ ครับ อ่า ครับ
จะทำแบบทดลองขุดแล้วมีน้ำไม่มีน้ำอย่างเก่าไม่ได้นะทำพลาดบาทหนึ่งคุณตายเลยนะมันนี่ทั้งนั้นเลย
ต่างคนต่างเออ อืม ครับ
มันจะต้องไม่มีพลาดแล้วต่อ
ใช่
ครับ
ไปอ่ะ
ครับ
โครงการหยุดภัยแล้งด้วยแสงอาทิตย์
คนรู้ก็รู้เยอะแล้วเนี่ยปราชญ์ชาวบ้านก็เยอะ
ภาคสองก็ทำซูเปอร์ชาวนาที่กองทัพภาคสองกำลังทำอยู่
ครับ
ที่กับที่คุณพ่อพูดนั่นแหละคือเขาจะแก้ปัญหาภัยแล้งเนี้ยนะโดยทำไอ้พลังงานแสงอาทิตย์นี่แหละทำนั่นน้ำหรือปล่อยน้ำ นี่โครงการเขาตอนนี้ภาคสอง